สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ กับช่อง Kerd ลองซ่อม K A D Kerd ลองซ่อมครับ เนี่ยวันนี้จะมาดูไอ้เจ้าตัวการเนี่ยฮะเครื่องตัดหญ้า สตาร์ทไม่ติดยังไงก็ไม่ติด หัวเทียนก็ขัดแล้วน้ำมันก็เติมแล้วมันก็ไม่ติด มาดูซิมันจะทำยังไง ฮะ จริงๆก็ไม่ได้ได้รื้อขนาดนี้แหละครับแต่ผมจะทำความสะอาดมันด้วยไงผมก็เลยรื้อออกมาอันเนี้ยมาเจอเจ้าตัวการนี่เลยครับนี่ สายไฟ อ่า เอ่อตัวนี้เป็นตัวสายไฟออกจากคอยมาฮะจากคอยกดภาคจ่ายไฟ เนี่ยมันจะต้องมาเข้าเส้นหนึ่ง เส้นที่ไป มือคันเร่งเราอะฮะกับสวิตช์ปิดเปิดฮะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งมันก็จะเข้าลงกับลงตัวถัง เนี่ยฮะมันขาด แต่มันก็ไม่ใช่ อ่าปัญหาไม่ใช่ปัญหาที่เราจะต้องแก้ในตอนนี้ ปัญหาที่เราจะแก้คือมันสตาร์ทไม่ติดไอ้เจ้าตัวนี้มันแค่ดับ นะฮะ ทีนี้เราก็มาเช็คแรงอัดดูว่าดูแรงอัดลูกสูบมัน โอเคไหมมันแน่นไหมมันบักบักบักไหม โอเคครับโอเคลูกสูบแน่นดี ไม่มีปัญหา แล้วมันก็หาสาเหตุอื่นต่อไป สาเหตุมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับถ้าเราเคยทำแล้ว สำหรับคนที่เคยทำแล้วมันมันมันอยู่ อยู่ใน ในในสายเลือดเนาะถ้าสำหรับคนทำพูดว่าสายเลือดเลย แต่สำหรับคนที่ไม่เคยทำก็จะถามตัวเองว่าทำไมวะทำไมมันไม่ติดมันเป็นอะไรวะนี่คือคำถาม ใช่ไหมครับ อ่ะเรามาดูดิว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมมันถึงไม่ติด ตามผมมาดูเลยแต่อันดับแรกก็ ไหนๆก็รื้อแล้วเนาะอ่ะ จัดการอาบน้ำให้มันซะหน่อยโดยอ่ะผมใช้น้ำมันเบนซินเนาะ ทำความสะอาด ล้างเลยทำความสะอาด มันก็มีผลนะครับกับเครื่องสกปรกเครื่องสะอาดเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยถ้าเครื่องสะอาดใบพัดโล่งใบพัดเนี่ยอย่างที่ตรงที่เราดึงสตาร์ทเนี่ย มันจะเป็นตัวระบายความร้อน แล้วตัวถังทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดมันสะอาดความร้อนมันก็จะระบายดี แต่ถ้า อ่าขี้ฝุ่นเกาะ หรือว่าสกปรกมาก มันจะสะสมความร้อน เวลาเราทำงานนานๆ ตัด หญ้าไปนานๆอย่างเงี้ย เครื่องมันอาจจะน็อกได้ครับมันน็อกเพราะความร้อนมันมีกันเยอะนะครับ สาเหตุอ่ะ โอเคครับไหนๆก็รื้อแล้วก็ทำความสะอาดต่อไป เราจะทำงานสะดวก โอเคครับ มา หลังจากทำความสะอาดแล้วนะฮะ ใสเลย น่าซ่อม น่าจับ น่าสัมผัส ทำอะไรก็สะดวกแล้วทีเนี้ย มาดู ว่าสาเหตุต่อไป ลองจาก สาเหตุ อ่ะ ตัวแรกเลย เรามาดูที่นี่ หลังแต่ จากหัวเทียนแล้ว เราก็มาดูที่นี่ เจ้าตัวคาบู ตัวจ่ายน้ำมัน เครื่องตัดหญ้ามันไม่มีอะไรมากหรอกครับ อ่ะ แรงอัดดี อากาศมี น้ำมันมี ไฟมา ยังไงมันก็ต้องติดครับ เรามาลองดู เนี่ยครับ ถอดดูที่ว่าเช็คลูกชัก เข็มลายไหม ไม่ลายครับ เก็บไว้ ของให้ดี เรามาดูเจ้าคาบูนี่ ผมจะ อ่ะ ภาพอาจจะไม่ชัด อาจจะไม่ได้ซูมเนาะ เพราะว่าผมตั้งกล้องไว้ ก็พยายามให้ให้เห็นนะฮะ พยายามให้เห็น เรามาดูกันเทคนิคในการล้างคาบู นะฮะ น้ำมันเบนซินครับ ล้างง่ายๆ อันดับแรกเลยครับ นี่เจ้าตัวการ ก่อนที่เราจะรื้อลูกลอย รื้อนมหนู ดูตัวการอันดับแรกเลย
แต่งอยู่ตรงไหนคะ
หรือไม่ท่านซ่อมไม่รื้ออย่างพวกเนี้ย แท่นแค่
โอเคค่ะ
ลองถอดก๊อกมาดูก่อนเนาะ ปัญหาหลักๆด่านแรกเลยมันจะมาจากก๊อกก่อน ลองรื้อก๊อกออกมาดูว่า มันเป็นอะไร มันมีขี้ฝุ่นมีเศษอะไรเข้าไปตันไหม เรามาดูกัน นี่แหละ ปัญหาจะมาจากตรงเนี้ย จุดแรก จุดเริ่มต้นเลย เห็นไหมฮะ มาดูสิ ว่ามันมีอะไร แต่ผมว่าไม่น่าจะรอดอะ ดู นะฮะ โอ้โห ตันเลยครับ เนี่ยฮะ ตัวเนี้ยมันจะมีตะแกรงอยู่ครับ ถ้าไม่มีตะแกรงนี่เรียบร้อยเลยครับ แทบจะทิ้งคาบูเลยนะครับ เนี่ยมีตะแกรง ตัวเนี้ยคือเศษฝุ่น เศษหญ้า เศษที่เราตัดเนี่ยฮะ นะฮะ ใช้ลมเป่านะฮะ ใช้ลมเป่า แต่เป่าต้องระวังนะครับ ตะแกรงจะกระเด็นหาย เป่าออกไป ทำความสะอาด ให้มันโล่ง ตันเลยครับ จัดการทำความสะอาดเอาออกซะ เป่าให้โล่ง ถ้าท่านใดไม่มีเครื่องเป่าอย่างผมก็ใช้ปากธรรมดาแล้วกันครับ ใช้ปากเรานี่แหละเป่าไปเลย เป่าปลอดภัยกว่าด้วยครับ ถ้าปั๊มลมแรงๆอาจจะ ตะแกรง กองฝุ่นตัวเนี้ยอาจจะกระเด็นหายไปก็ได้ครับ นะ เป่าให้โล่งเลยครับ ผมจะไปดูเอาเศษที่มันกระเด็นไปเมื่อกี้จะเอามาให้ดูนะครับ ว่า ทำไมน้ำมันถึงทำไมน้ำมันถึงไม่ลง สาเหตุทำไมถึงไม่ติด นี่แหละฮะตัวการเลยน้ำมันไม่ลง ไฟมี อากาศดี น้ำมันไม่มา จบข่าวเหมือนกันครับ อ่าครับ มาดูครับ เนี่ยฮะ เศษที่ผมเป่าไปเมื่อกี้เนี่ยกระเด็นออกไปเนี่ย ปั้นกันเป็นก้อนเลยครับ เห็นไหมฮะ มันอุดอยู่ในรูเลยครับ น้ำมันที่ไหนมันจะไหลสะดวกล่ะครับท่าน และยังมีอีกอย่างนึงครับ อ่ะ หลังจากตัวเนี้ย สะอาดแล้วนะฮะ ทำความสะอาด หลังจากสะอาดแล้ว เป่าโล่งแล้ว ยังมีตัวนี้ฮะ ตัวก๊อกนะฮะ ตัวการ ตัวก๊อกนะ โอเค เรามาดูที่ตัวก๊อก
ช่าง Kerd รอพอวสอง
ตัวก๊อกนี่ก็เทคนิคง่ายๆครับ ไม่ยากเลยครับ เปิดก๊อกไว้ อย่าปิดนะฮะ
รถสองครับ
เปิดก๊อก ในลักษณะที่เราเปิดก๊อกใช้งานนะ
ช่างมาซ่อมรถเด้อ
เปิดไว้
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
แล้ว
ไปพ่นยาก่อน
แล้วก็เป่าผ่านเลยฮะ ทาง ทางเข้า เดี๋ยวมันก็จะออกไปเอง ที่ฝุ่นที่เข้าไปมันจะออกไปเอง
ตักนมสามลูกเสร็จเลยครับ
นะฮะ เป่าไปทางเข้าฮะ ทางเข้ามัน พอดี อาจจะไม่เห็นต้องขออภัยด้วยฮะ เพราะว่า ผมวางกล้องไว้ ภาพอาจจะไม่ชัด ท่านต้องเป่าตรงทางเข้านะครับ มันจะมีลมออกนะฮะ ทุกครั้งเราก็ต้องเปิดก๊อกไว้ อันนี้เก็บไว้ ระวังจะกระเด็นหาย เป่าเลยครับ ให้โล่ง เนี่ยฮะ ก็ไม่มีอะไร เป่าให้โล่งนะ อ่ะ ต่อไปเราก็มารื้อดูลูกลอยคาบูกัน ว่าเข็ม มันเป็นยังไง นมหนูตันไหม แล้วก็เข็ม ตัววาล์วปิดเปิดน้ำมันเข็มน้ำมันที่มันทำงานประสานกับลูกลอยอะฮะ มันมีปัญหายังไง เรามาดูมาถอดดูกัน การทำคลิปนี้ทุกครั้งที่ผมทำฮะ ผมจะพูดเสมอว่าการทำคลิปของผมสำหรับคนที่ไม่รู้ คนที่อยากจะทำ อยากจะลองช่วยตัวเอง ก็มาดูนะครับ แต่สำหรับท่านที่รู้แล้ว ก็ต้องขออภัย ท่านจะดูหรือไม่ดูก็ไม่ว่ากัน เนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้ ที่อยากทำ ลองทำ ช่วยเหลือตัวเองเนาะ ทุกวันนี้อะไรก็ต้องใช้เงินนะครับ แต่ถ้าถ้าทำเองได้มันก็ดีฮะ โอเคครับ มาตามนี้เลยครับ ทุกคลิปที่ผมทำก็คือผมไม่ได้พากย์สดนะฮะ จะถ่ายไว้ก่อนแล้วผมก็จะมานั่งพากย์เนี่ย อาจจะไม่ตรงกับ กับ อ่า ภาพ ฮะ ก็ต้องขออภัยนะครับ นะ เนี่ย มาดูอะ นมหนูอะที่ผมชี้น่ะ นมหนู มันโล่งไหม ส่องกับอากาศดูว่าแสงมันผ่านรอดไหม เราเป่า เนี่ยใช้ลมเป่าไปเลยครับ นมหนูเนี่ย เป่าไปเลย ถ้ามี อ่า เข็มหมุดก็ อ่ะ ลองแยงๆซะหน่อย ครับ โล่ง
หัวแค่หนึ่งแล้วครับ
หัวแพ็คหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
สามสิบครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
เบียร์ยี่สิบแปดครับ
เราก็มา มาประกอบใส่เข้าไป อ่ะ องค์ประกอบพวกนี้มันจะชิ้นเล็กมากครับ ระวังหล่นหายนะครับ ระวังหล่นหาย อ่ะ ใส่ อ่า ตัวปิดเปิดตัวเนี้ย บางคนเขาก็เรียกว่านมหนู จริงๆมันไม่ใช่นะ นมหนูมันจะเป็นตัวเนี้ย ตัวเกลียวข้างบนนะครับ ตอนนี้มันเป็น เป็นตัวปิดเปิดน้ำมัน มันจะทำงานสัมพันธ์กับลูกลอย นะ
กากเบียร์ยี่สิบแปดลูกถูกต้องไหมครับ
เปิดน้ำมัน นะ ใส่เข้าไป
เบียร์ยี่สิบแปดลูกโอเคนะครับ
อ่าเทคนิคการดัดนะฮะ มัน มันก็ไม่ยากฮะ แล้ว เอาพื้นๆเลยเนาะ จะได้ กี่อัตราส่วนอะไรก็ผมก็ไม่รู้นะฮะ แต่บ้านๆเลยแล้วก็คือ เอาไอ้เจ้าลูกลอยเนี่ย คว่ำลงไป คว่ำลงไปจากเข็มเนี่ยฮะ คว่ำลงไป ให้มันเสมอกับนมหนู นะฮะ ระดับให้มันเสมอกับนมหนูเนาะ เนี่ย อย่างเงี้ย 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 อย่างเงี้ยน้ำมันจะท่วมบ่อย อย่างเงี้ย ให้มันเสมอกับนมหนู แล้วก็ดัด ดัดให้มันเสมอ ถ้ามันเสมอแล้วครับ น้ำมันก็ไม่ค่อยท่วม นะฮะ อันนี้ผมก็จะดัดละ จะดัดให้มันเสมอ แล้วใส่เข้าไป ดูด้วยให้มันเสมอ หลังจากเราดัดแล้วครับ มาดูครับว่า มันต้องเสมอยังไง ดูฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ลูกลอยกับเจ้านมหนูมันต้องเสมอกันระดับประมาณเนี้ยฮะ ประมาณนี้ โอเค น้ำมันก็จะไม่ท่วมนะครับ มันจะพอพอดีของมัน เนี่ย อ่า ของที่เราถอดนะ น็อตทุกตัวเนี่ยฮะ เรา แบ่งน้ำมันมาสักหน่อยนึงเนาะ โยนมันลงไปเลยครับ ในกระบอกที่เราแช่น้ำมันเนี่ย มันจะทำความสะอาดของมันเองแหละ เขย่าไปเขย่ามาก็สะอาดแล้วครับ อ่ะ เรามาประกอบ สายที่ขาดก็วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตามนี้ครับนะ เส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งก็เข้าตัวถัง มาดูกันครับว่าจะสติดไหม ครับ สตาร์ทไม่ติดนะฮะ เรียบร้อย ปัญหาที่เราพอจะแก้ได้แล้วก็แก้นะฮะ เราทำตามดู อาจจะไม่ละเอียดมาก มันก็อาจจะเป็นแนวได้เนาะ ถ้าแนวไม่รู้ สำหรับคนที่เป็นแล้วก็ต้องขออภัยนะครับ สตาร์ทสตาร์ทเหมือนกัน เรามาทำ สตาร์ท เรื่องครับ เรียบร้อย คนที่ รับชมและติดตามผมอยู่ก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ มีอะไรที่อยากให้เราซ่อม ก็กดไลค์กดแชร์ ซับ ซับตะไคร้ ซับตะไคร้ฮะ ขอบคุณครับ
อ่าน ใช้งานได้
โอ้ยนู่นกองอีกสองเครื่อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ กดติดตาม ขอบคุณครับ